เพราะจะให้เมษทุกคนเหมือนกันไม่ได้ครับ ยืนยันครับ เมษทุกคนเหมือนกันไม่ได้ครับ บางคนเขาก็ดีครับ บางคนเขาก็มีเรื่องเดือดร้อน ก็อย่างที่บอกครับ ต้องดูบริบทดาวแต่ละองค์เนี่ย ใครมาสร้างความเดือดร้อนตรงไหนก็อีกเรื่องหนึ่งนะฮะ ใครมาดีตรงไหนก็อีกเรื่องหนึ่ง เห็นหรือยัง แตกต่างไหม แตกต่าง ลัคนาเดียวกัน ดาวจรก็เหมือนกัน อยู่ตำแหน่งเดียวกัน ทำไมส่งผลที่ไม่เหมือนกัน ด้วยเหตุและเหตุนี้แหละ ด้วยเหตุนี้แหละ สวัสดีครับ ช่องทายดาวครับ คลิปนี้จะมาเสนอลัคนาราศีเมษนะครับ เป็นการทำนายดาวจรของเดือนสิงหาคมนะครับ ลัคนาราศีเมษเนี่ยดาวประจำตัวท่านก็คือดาวอังคารเนี่ยฮะนะฮะเลขสามไทยเนี่ยนะครับ วันนี้เดี๋ยวนี้นะครับ อังคารเนี่ยจรเข้ามา ราศีพฤษภพบการเงินครับผมนะฮะ เท่ากับว่าคุณเนี่ยคืออังคารเนี่ยเขาไม่ได้จรมาวันในเดือนสิงหาหรอกเขามาตั้งแต่ สิบกรกฎาคมแล้วนะครับแสดงว่าตั้งแต่สิบกรกฎาคมถึงเดือนสิงหาคมเนี่ยในสองเดือนเนี้ยนะกรกฎาคมหรือสิงหาเนี่ยนะฮะ คุณจะต้องข้องเกี่ยวกับเงินเงินทองทอง เป็นกรณีพิเศษไม่ว่ารู้แหละเรื่องอะไรก็แล้วแต่แหละนะฮะ จ่ายไปก็ได้รับมาก็ได้นะฮะแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับนะฮะลัคนาเดียวกันดาวจรเหมือนกันส่งผลแตกต่างกัน ถ่ายได้อย่างนั้นครับเอ๊ะ ลัคนาเดียวกัน <coughs> ดาวจรเหมือนกันแล้วมันต่างกันได้ยังไงได้ครับเพราะบริบทของอังคารแต่ละคนไม่เหมือนกันครับนะฮะ บริบทเนี่ยก็คือท่านทักษานี่แหละนะครับทักษะมีทั้งหมดแปดทักษะครับบริวารอายุเดชศรีนะฮะมูลอุตสาหะมนตรีการกินีนะครับถ้าเป็นบริวารอายุเดชศรีอะไรพวกเนี้ยทักษะดีๆพวกเนี้ยเขาเรียกว่าบริบทมาดี นะฮะก็อาจจะให้คุณเรื่องของการเงินก็ได้ ยกเว้นคนที่เป็นกาลกินีนะหาก วันนี้ เดือนนี้นะฮะ ปีนี้นะ อังคารเนี่ยเกิดความเสียหายเป็นกาลีเนี่ยนะฮะช่วงนี้ลัคนาราศีเมษน่าจะมีปัญหาเรื่องเงินเงินทองทองติดขัดอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับช่องผมทายเหรียญสองด้านครับนะฮะทายดีทีหนึ่งทายร้ายทีหนึ่งด้วยเหตุนี้นะฮะเพราะจะให้เมษทุกคนเหมือนกันไม่ได้ครับยืนยันครับเมษทุกคนเหมือนกันไม่ได้ครับบางคนเขาก็ดีครับบางคนเขาก็มีเรื่องเดือดร้อน ก็อย่างที่บอกครับต้องดูบริบทดาวแต่ละองค์เนี่ย ใครมาสร้างความเดือดร้อนตรงไหนก็อีกเรื่องหนึ่งนะฮะใครมาดีตรงไหนก็อีกเรื่องหนึ่งเห็นหรือยังแตกต่างไหมแตกต่างลัคนาเดียวกันดาวจรก็เหมือนกันอยู่ตำแหน่งเดียวกันทำไมส่งผลที่ไม่เหมือนกันด้วยเหตุและเหตุนี้แหละด้วยเหตุนี้แหละบริบทของดาวแต่ละองค์เนี่ยมาสร้างคุณงามความดีและสร้างความเสียหายแตกต่างกันออกไปทำให้เมษแต่ละคนไม่เหมือนกันทันทีเลยอ่ะเรามาเริ่มกันผมจะทายร้ายทีหนึ่ง ทายดีทีหนึ่งในแต่ละดวงดาวนะฮะคุณก็ได้รู้ว่าอ๋อดีอย่างนี้ร้ายร้ายอย่างนี้อ้าวแต่ฉันไม่รู้นี่ว่าทักษะฉันเป็นอย่างไรในช่องผมก็ทำวิธีการหาทักษะไว้แล้วเข้ามาในช่องผมแล้วก็ search หาการหาทักษะดูคุณก็จะเห็นว่าเออ วันนี้เดือนนี้ ดาวดวงไหนอ่ะให้คุณดาวดวงไหนให้โทษก็ประมาณนี้แล้วก็ฟังดูว่าให้โทษก็ร้ายอย่างนี้ให้คุณก็ดีอย่างนี้นะฮะการที่อังคารมาอยู่ในภพการเงินอ่ะทายดีก่อน ในส่วนดีเนี่ยคุณมาอยู่ในภพการเงินเนี่ยหรืออาจจะเรียกว่ามีอะไรเกี่ยวกับเงินเงินทองทอง เข้ามาในดวงชะตาอ่าในส่วนทายดีเพราะอะไรฮะเอ๊ะอังคารมาอยู่ในภพการเงินดีเรื่องเงินดีอย่างไรเราก็ขยายความ อังคารนอกจากเป็นดาวตนุรักษ์หรือดาวประจำตัวคุณแล้วอังคารมาจากพิจิกด้วยนะฮะ พิจิกเนี่ยเขาเป็นภพมรณะฮะเอ๊ะมรณะมันดีได้อย่างไรได้ครับ มรณะแปลว่าอะไรก่อนมรณะแปลว่าจากไป เอ๊ะจากไปมันจะดีไงวะเนี่ย เจ็บไข้ได้ป่วยเอ๊ะนี่มันจะดียังไงวะเนี่ย มรดกไงครับ มรดกตกทอดครับนะ คำว่ามรดกก็ตีความแยกย่อยออกไปอีกเยอะเลยนะมรดกทางสายเลือดก็มรดกตรงๆตัวนี่แหละนะหรือของเก่า เอามาพัฒนาใหม่ให้เกิดคุณงามความดีเกิดผลประโยชน์แก่ฉันตรงนี้ก็ถ่ายได้ นะครับอ่ะเรามาทายดีอังคารเนี่ยอยู่ในภพการเงินเนี่ย บางคนอาจจะได้มรดกตกทอดเข้ามาเป็นทรัพย์สินที่เก็บไว้อันนี้ก็ถือว่าดีนะฮะหรือจะเข้ามา แล้วจ่ายออกไปก็ยังถือว่าเข้ามาแล้วเพื่อให้จ่ายออกไปมันก็ยังโล่งก็ถือว่าดีก็ถือว่าดีนะฮะนี่คือส่วนดีของอังคารอยู่ในภพการเงินตัวเองอยู่ในภพการเงินอาจจะดีอย่างนี้นะเอาลายล่ะอ่า อังคารเสียหายเข้ามาในภพการเงิน มีเหตุเสียหายล่ะนะ มรณะแปลว่าจากไปเฮ้ยเงินทองที่มีอยู่ฉันต้องผ่องออกไปทำอะไรบางอย่างหรือมรณะแปลว่าเจ็บไข้ได้ป่วยนี่ ตัวฉันเองเจ็บไข้ได้ป่วยก็เลยใช้เงินใช้ทองจ่ายไปตรงนี้ก็ถ่ายได้ ต่อให้ฉันไม่เจ็บป่วยอ่าต่อให้ฉันไม่เจ็บป่วยคนอื่นเจ็บป่วยนะอาจจะเป็นญาติพี่น้องหรืออะไรก็ช่างเถอะ แล้วฉันก็ต้องเอาเงินฉันนะคนอื่นเจ็บป่วยแต่ฉันต้องจ่ายเป็นคนจ่ายอ่ะ เฮ้ยพี่น้องฉันก็ไม่ได้เจ็บไม่ได้ป่วยไม่อะไรเลย อาจจะเป็นใครก็ได้ใครก็ได้ คุณก็ไม่ได้รู้จักเขาหรอกเจ็บไข้ได้ป่วยแต่อะไรฮะแต่มีคนรู้จักนะมีคนรู้จักกับคุณเนี่ย เฮ้ย ขอยืมเงินหน่อยสิจะไปจ่ายค่ารักษากับคนนั้นคนนี้อะไรอย่างนี้เป็นต้นคุณก็เลยต้องจ่ายไปหยิบยืมก็ได้อะขอก็ได้หยิบยืมก็ได้ อ่ะไม่ได้เกี่ยวกับฉันเลยไม่ได้เป็นญาติฉันด้วยฉันก็ยังต้องจ่ายอย่างนี้ก็ถ่ายได้ นะฮะอย่างนี้ก็ถ่ายได้นะฮะ เรียกว่ายืมเงินไปจ่ายชาวบ้านเขาก่อนอะเอออ่ะอันนี้จ่ายอย่างเงี้ยก็ยังเคยเจอเยอะแยะไปนะครับเรามาดูอาทิตย์พุธศุกร์กัน นะครับอาทิตย์เป็นใครครับ ลัคนาราศีเมษอาทิตย์คือปุตตะครับนะฮะปุตตะปุตตะแปลว่าอะไรฮะ ปุตตะแปลว่าบุตร บริวาร นะฮะลูกฉันลูกน้องฉันบริวารที่ฉันเลี้ยงดูลูกหลานก็ได้อะนะฮะ แม้กระทั่งสัตว์เลี้ยงก็ยังแปลว่าบุตรบริวารเลยครับบริวารสัตว์ฉันเลี้ยงอยู่อะสัตว์เลี้ยงของฉันอะมันก็เป็นบริวารชนิดหนึ่งนะฮะ ปุตตะยังแปลว่าการริเริ่มลงทุนอะไรใหม่ๆด้วยครับนะฮะการริเริ่มลงทุนอะไรใหม่ๆนี่ก็คือปุตตะอยู่เหมือนกันมาสู่อะไรฮะมาสู่พันธุครับมาสู่พันธุพันธุแปลว่าบ้านที่ดินยานยนต์นะบ้านที่ดินยานยนต์นะฮะหรือถ้าเป็นบุคคลล่ะ อาทิตย์เนี่ยก็จะมาอยู่ในปุตพันธุเนี่ยพันธุถ้าเป็นบุคคลก็จะเป็น ครอบครัว คนในครอบครัว นะจะเป็นญาติพี่น้องคนในครอบครัว พ่อแม่ผู้หลักผู้ใหญ่ของตระกูลฉัน อ่าของตระกูลฉัน อย่างนี้เป็นต้นนะเกิดความยินดีอะไรในพันธุเกิดเกิดความยินดีอะไร ในครอบครัวและบางคนพันอาปุตตะมาสู่พันธุแล้วและไม่เสียหายเนี่ย อาจจะได้บุตรบริวารก็ได้ครับ ได้ลูกน้องดีๆเข้ามาได้ลูกเข้ามาได้หลานเข้ามาอย่างนี้ก็ได้ครับนะอย่างนี้ก็ได้ครับนะหรือถ้าอาทิตย์เกิดเป็นกาลีเงี้ยอ่าเกิดไม่ดีเงี้ยนะมันจะไม่ทายว่าได้ลูกไม่ดีหรอกครับเชื่อผม อาจจะได้ลูกน้องที่มาสร้างปัญหาในภายภาคหน้าก็ได้ครับ จะคิดอย่างนั้นครับจะคิดอย่างนั้นครับ นะอย่าไปคิดว่าเฮ้ยได้ลูกมาเป็นกาลีลูกต้องไม่ดีไม่ฮะอย่านับอย่างนั้นเด็ดขาดครับผิด เราจะนับตรงนั้นเนี่ยคือ ภพเรือนเนี่ยเราต้องเลือกใช้ในวาระที่เหมาะสมนะฮะจะไปซื้อกาแฟสักแก้วหนึ่งคุณอย่าขับสิบล้อไปซื้อนะครับมันเกินเหตุใช่ไหมครับคุณขับจักรยานขับมอเตอร์ไซค์หรือขับรถยนต์รถปิกอัพอย่างนี้ก็พอมั้งอย่างนี้เป็นต้น <laughs> นะฮะอย่างนี้เป็นต้นนะฮะ อาจจะส่วนใหญ่เนี่ยที่เจอเนี่ยนะฮะ ปุตตะมาสู่พันธุเกิดมีความเสียหายอย่างเงี้ยนะเขาจะทายลักษณะที่เรียกว่าได้ลูกน้อง เข้ามา เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวไอเนี่ยไอตัวใหม่เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวแกได้สร้างปัญหา หรือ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  พันธุมีคำว่าการลงทุนเข้ามาเนี่ยนะฮะเรียกว่าส่วนใหญ่นะที่เจอนะซื้อบ้าน ซื้อที่ดิน ซื้อยานยนต์แล้วเกิดปัญหา คือพันธุเนี่ยได้ลูกน้องใหม่สร้างปัญหาเนี่ย มันเป็นคำทำนายที่ บางกว่า บุตรบุตรนี่เลิกเลิกทายเลยบริวารทายได้น้อยครับหรืออาจจะเรียกว่าในช่วงนี้ ลูกน้องอาจจะมีปัญหาให้คุณแก้ไขอะไรอย่างนี้ซะมากกว่าครับอย่าไปทายว่าเฮ้ยลูกน้องจะต้องแย่สร้างปัญหาที่แย่ๆเนี่ยอย่างนั้นอ่ะให้ทายท้ายๆนะฮะให้ทายท้ายๆอาจจะเป็นปัญหาที่ไม่ใหญ่โตก็ได้ นะอาจจะเป็นปัญหาที่ไม่ใหญ่โตก็ได้อย่างนี้ซะมากกว่าครับนะแต่ถ้าเป็นเรื่องของ การได้บ้านมาในช่วงนี้การได้ที่ดินมาในช่วงนี้การได้ยานยนต์มาในช่วงนี้ตรงนั้นอยากจะทำนายตรงนั้นเป็นหลักซะมากกว่านะเฮ้ยแสดงว่า หากอาทิตย์เป็นกาลีแล้วมาอยู่ในพันธุเฮ้ยฉันอย่าเพิ่งซื้อบ้านใช่ไหมใช่ครับอย่าเพิ่งซื้อที่ดินใช่ไหมใช่ครับอย่าเพิ่งซื้อยานยนต์ใช่ไหมใช่ครับอย่าเพิ่งรีโนเวทบ้านอย่าเพิ่งซ่อมรถอ่านะอย่าเพิ่งพัฒนาที่ดินอะไรอย่างนี้ซะมากกว่าซะมากกว่านะครับทีนี้ อาทิตย์อยู่อย่างเงี้ยพุธอยู่ด้วยแต่ถ้าสมมติว่าอาทิตย์ดีนะ ก็เกณฑ์ซื้อบ้านดีซื้อที่ดินซื้อยานยนต์ดี และถ้าอาทิตย์ดีก็จะทายว่าได้บุตรบริวารที่ดีเข้ามาได้ลูกน้องที่ดีเข้ามาลูกน้องไม่สร้างเรื่องอย่างนี้เป็นต้นถ้าเป็นบุคคลเนี่ยต้องเลือกทายให้เป็นถ้าเป็นทรัพย์สินกับบุคคลเนี่ยต้องเลือกทายให้เป็นนะต้องรู้จังหวะการทายด้วยนะนะฮะอย่าเห็นอย่างนี้แล้วก็ทายส่งไปเลยใจเย็นๆหน่อยใจเย็นๆหน่อยแต่แต่อะไรฮะแต่อาจจะเรียกว่าถ้ามีลูกน้องลูกน้องอาจจะสร้างปัญหาให้ฉันอ่าแล้วอะไรฮะฉันก็ต้องแก้ไขฉันไปอยู่พบการเงินเนี่ยฉันจะอาจจะต้องฉันอาจจะต้องเอาเงินเอาทองมาแก้ไขปัญหาให้กับบุตรบริวารอย่างนี้ก็ได้นี่ก็เกเรสุดๆแล้วตรงเนี้ยเออตรงเนี้ยนะหรืออาจจะเรียกว่า บุตรบริวารอ่ะตีความก็ได้เดี๋ยวตีความตีความเนี่ยถ้าตีความเงี้ย บุตรบริวารได้ลูกมาใหม่แล้วมีปัญหาอาจจะต้องเออค่าคลอดเกณฑ์เนี้ยเสียเงินค่าคลอดแพงซะหน่อยหนึ่งอย่างนี้ก็ได้อย่างนี้ก็ได้นะอย่าไปตีความให้มันสุดโต่งอะไรขนาดนั้นนะครับนะครับเอาให้พอหอมปากหอมคอในจุดที่ต้องทำนาย นะครับมันมีคือมันต้องดูดวงเดิมเขาด้วยอ่าดวงจรเนี่ยเราจะไปทายอย่างนั้นเสียไม่ได้หรอกทายหอมปากหอมคออาจจะใช้เงินใช้ทองให้กับบุตรบริวารเออ เขาไปบุตรบริวารอาจจะ ไปเรียนต่างถิ่นแดนไกลฉันก็เลยต้องหาเงินหาทอง มาให้เพราะอย่างที่บอกกันทีแรกอ่ะเพราะรหัสเขาเป็นการศึกษาก็ได้ครับนะเพราะรหัสเป็นดาวการศึกษานี่นะฉันต้องเสียเงินเสียทองกับการศึกษาอาจจะเป็นบุตรบริวารได้ที่เรียนอะไรใหม่ๆแล้วอะไรฮะฉันก็เลยต้องจ่ายค่าศึกษาการเล่าเรียนการศึกษาให้กับบุตรบริวารอันนี้ซะมากกว่าไหมอย่างนี้เป็นต้นนะครับนะครับทีนี้ดาวพุธเนี่ย เป็นใครล่ะ พุธคือสหัชชะครับ นะพุธคือสหัชชะครับสหัชชะมันแปลแปลแปลว่า สังคมแวดล้อม พุธยังมาจากที่กันด้วยนะฮะกันคืออะไรฮะกันมาจากอรินะ อริมาสู่ พันธุ นะฮะอริมาสู่พันธุอยู่กับบุตรบริวารนะฮะ ลูกหรือลูกลูกหรือลูกน้องอ่า บุตรบริวารก็ได้ บุตรบริวาร อาจจะมีปัญหาเรื่องถิ่นอยู่อาศัยหรือยานยนต์ก็ได้ อ่าถ้าทายร้ายหน่อยลูกบอกพ่อครับแม่ครับ ขอตังจ่ายค่าบ้านค่ารถหน่อยครับ <laughs> อะไรเงี้ยพ่อครับแม่ครับขอตังจ่ายค่าซ่อมบ้านซ่อมรถหน่อยครับอะไรอย่างนี้ก็ได้ อย่างนี้ก็ได้อย่างนี้ก็ทายได้นะอย่างนี้ก็ทายได้และคิดว่าเป็นอย่างนี้ซะมากกว่านะหรือบุตรบริวารเกิดอะไรฮะความรู้นี่ บุตรบริวารจะต้องมีเหตุเดือดร้อนอะไรเกี่ยวกับถิ่นที่อยู่หรือการการเดินทาง นะเพราะสหัชชะมันแปลว่าสังคมแวดล้อมนะมีมีเหตุเกี่ยวกับสังคมแวดล้อมของบุตรบริวารเช่นบุตรบริวารต้องย้ายที่อยู่ฉันอะฉันอยู่กรุงเทพ ฉันต้องไปเรียนเชียงใหม่ลูกฉันต้องไปเรียนเชียงใหม่ลูกฉันจะต้องไปเรียน เหนือใต้ออกตกหรือลูกฉันต้องเรียนต้องไปเรียนต่างประเทศอะอลิสิ ปัญหาอะไรอะ เฮ้ยแกจะไปนอนที่ไหนแกจะเดินทางอย่างไร นั่นนะแกจะนอนที่ไหนแกจะเดินทางอย่างไรเป็นปัญหาไหมเป็นปัญหาสิปัญหาคืออะไรไปหาที่อยู่ไปหาที่เดินทางสิอะไรอย่างนี้ นะอาจจะ ไปเช่าหอบางคนรวยหน่อยก็ไปซื้อบ้านอ่ะรวยหน่อยก็ไปซื้อรถ ให้เดินทางสะดวกนี่หรือ ไปเช่าใกล้ๆที่ศึกษาก็ได้เดินทางใกล้ๆอย่างนี้ก็ได้อย่างนี้ก็ได้เนี่ยอาทิตย์ร่วมพุธแหละในพันธุแหละนะฮะแก้ปัญหาถิ่นอยู่อาศัยหรือยานยนต์หรือเดินทางให้กับบุตรบริวาร เป็นการลงทุนด้วยเนี่ย ใช่ดิไปเรียนเนี่ยลงทุนไหมล่ะลงทุนค่าเทอมลงทุนค่าอยู่อาศัยอ่ะใช่ไหมนะใช่ถ่ายได้อย่างนั้นอย่างอื่นก็ถ่ายได้นะแต่ขอถ่ายแถวๆนี้แหละ นะฮะขอถ่ายแถวๆนี้เพราะอย่างอื่นเนี่ยมันต้องมีดาวเดิมอะไรประกอบมันจะเกิดเรื่องอื่นขึ้นมาครับ แต่ผมไม่เห็นดาวเดิมผมเห็นแค่ดาวจรแล้วผมก็ใส่ทักษะว่าดีทีหนึ่งร้ายทีหนึ่งอย่างนี้เป็นต้น นะถ้าทักษะร้ายๆแถวนี้ก็อาจจะเรียกว่า เฮ้ย หายากเหลือเกินว่ะไอ้ถิ่นอยู่อาศัยที่ฉันอยากได้อ่ะอ่ากาลีนี่หายากนี่ เดือดร้อนนี่เดือดร้อนอลินี่ปัญหานี่เป็นปัญหาให้คิดนานหน่อยเอายังไงดีวะเนี่ยอะไรอย่างนี้นะอ่ะถ้าทักษะดีๆอาทิตย์ดีเอ่ยพุธดีเอ่ยอ่ะนะ แหมไปถึงเจอหอพักเข้าได้ง่ายๆโอ้ยไอ้บ้านหลังนี้มันว่างอยู่ใกล้โรงเรียนด้วยสะดวกเป็นสีเป็นสิริมงคลเป็นทักษะดีๆสะดวกสิ ไปปุ๊บเจอปั๊บราคาก็ไม่ได้รุนแรงอะไรฉันก็จ่ายได้สบายๆบางทีอาจจะเรียกว่าไปเจอที่เหมาะๆแต่ราคาแพงเป็นกาลีนี่ราคาแพงฉันก็เลยต้องควักเงินควักทองจ่ายแพงหน่อยอย่างนี้ก็ได้นะอ่ะมาดูพระศุกร์พระศุกร์กัน ดาวศุกร์ของลัคนาราศีพฤษภนะเอ้ยลัคนาราศีเมษพูดผิดอีกแล้วนะ เมษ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 นะดาวศุกร์ของลัคนาราศีเมษเขามาจากเจ้าเรือน อ่าพฤษภครับ เจ้าเรือนการเงินนี่แหละ นะคุณไปอยู่เจ้าเรือนการเงินเงินไปไหนเงินก็บอกอยู่แล้วเงินไปสู่ราศีสิงห์ เงินไปสู่พันธุอาปุตตะฮะเงินไปสู่ บุตรบริวารเงินไปสู่การลงทุนริเริ่มอะไรใหม่ๆนะ จะบอกว่าในเดือนสิงหาคมลัคนาราศีเมษน่าจะมีการลงทุนก็น่าจะมีการใช้เงินใช้ทองในการลงทุนอะไรใหม่ๆจะเป็นการลงทุนจากการทำงานก็ได้ นะจะเป็นการลงทุนให้กับบุตรบริวารด้านการศึกษาก็ได้ นะครับน่าจะอยู่อย่างนี้นะฮะและอะไรฮะและดาวศุกร์เนี่ย เขามาจากราศีตุลภพปัตตนิ ปัตตนิแปลว่าอะไรปัตตนิแปลว่าคู่ครองคู่ค้าคู่ส่วนคู่สัญญาเหมือนกับถ้าเรื่องงานลัคนาราศีเมษเรื่องงานคุณน่าจะมีการลงทุนอะไรใหม่ๆในเดือนกรกฎาคมสิงหาคมนี่แหละสองเดือนนี่แหละนะฮะและอะไรฮะและต้องใช้เงินใช้ทองในการลงทุนอาจจะต้องร่วมหุ้นร่วมทุนกับใครบางคนหรือบางคนบอกฉันไม่ร่วมหรอกฉันทำคนเดียวก็อาจจะใช้เงินใช้ทองในการ ริเริ่มทำอะไรใหม่ๆอย่างนี้หรือถ้าทายเรื่องคู่ครองอย่างเดียวล่ะ นะฮะ ถ้าสมมุติว่าคู่ครองเนี่ยมาสู่ตรงนี้คุณอาจจะร่วมหุ้นกับคู่ครองเธอกับฉันเรามาทำอันนี้ด้วยกันไหมอย่างนี้ก็ทายได้นะหรือ เอาความรักเป็นที่ตั้งฉันไม่สนใจอย่างอื่นแล้วฉันเอาดาวดวงเดียวเลย ปัตตนิไปสู่ราศีสิงห์ภพบุตตะเนี่ยนะฮะเรียกว่า จะจะทายว่า ในเดือนสิงหาคมเนี่ยมีโอกาสที่จะเจอรักครั้งใหม่ได้ครับยืนยันครับนะ ในเดือนสิงหาคมเนี่ยลัคนาราศีเมษเนี่ย มีโอกาสเจอรักครั้งใหม่ นะครับถ้าสมมติว่า พระศุกร์เขาเป็นทักษะดีๆบริวารอายุเดชสีอะไรพวกเนี้ย รักใหม่ครั้งนี้ก็จะราบรื่นดีครับ เฮ้ยแล้วถ้าหากพระศุกร์เป็นกาลีอะนะหากพระศุกร์เป็นกาลี ลัคนาราศีเมษถ้าพระศุกร์เป็นกาลีเนี่ยนะฮะ คุณอาจจะรักครั้งใหม่ครั้งนี้เจอไหมเจอเหมือนเดิมครับ จะเจอรักครั้งใหม่ แต่จะวุ่นกาลีนี่ไม่ดีไม่งามทั้งหลายทั้งปวงนี่วุ่นวายชะมัดเลย รักครั้งใหม่ที่เข้ามามันจะไม่ราบรื่นครับมันจะวุ่นวายฉันเหลือเกินร้อนอกร้อนใจในรักครั้งนี้นั่นร้อนอกร้อนใจในรักครั้งนี้และถ้าพระศุกร์เป็นกาลีอีกการเงินเกิดเป็นกาลีนี่นี่มาจากคบการเงินนี่เป็นกาลีนี่ มีการลงทุนที่เรียกว่าไงฮะ เหนื่อย เสียหาย ลำบากลำบน <laughs> ถ่ายไม่ดีอ่ะถ่ายไม่ดีอ่ะใส่เข้าไปให้หมดอ่ะคำว่าไม่ดีไม่งามอ่ะเงินการลงทุนครั้งนี้เกิดความไม่ดีไม่งามทางการเงินใส่ไปได้เลยฮะแต่ละคนไม่เหมือนกันฮะรากฝอยเนี่ยรากต้นไหนของของใครบางคนใส่ไว้เลยฮะ ไม่ดีไม่งามเลยเรื่องเงินเรื่องทอง ลงทุนกับคู่หุ้นส่วนคู่ค้าคู่สัญญา กับคู่ครองด้วยก็ได้ ระวังเกิดความเสียหายก็ได้ครับถ้าอย่างนี้ก็ได้ฮะนะฮะถ้าเป็นความรักตรงๆก็ โอ้ยติดขัดเหลือเกินไอ้รักครั้งนี้ไม่ราบรื่นเอาซะเลยอย่างนี้ก็ได้สำหรับลัคนาราศีเมษในเดือนสิงหาคมน่าจะอยู่ประมาณนี้ครับ สำหรับดาวเสาร์ราหูและพฤหัสนะฮะผมได้ทำคลิปต่างหากไว้แล้วเพราะเขาเป็นดาวปีนะฮะ คลิปลัคนาราศีเมษนะฮะทายหกเดือนหลังนะฮะผมจะมี pop-up เด้งขึ้นให้ลองกดไปดูฮะนะฮะมันจะเฉพาะเจาะจงเลยเฉพาะดาวใหญ่คลิปนี้เราจะอ่าเราจะทายเฉพาะดาวเดือนนะส่วนดาวใหญ่อ่ะมีคลิปแยกให้แล้ว เอาสองคลิปรวมกันนะฮะ ก็จะก็จะรู้ว่า เดือนนี้ว่าอย่างไรและในครึ่งปีหลังอ่ะจะเป็นอย่างไรน่าจะเป็นแนวทางที่ดีงามครับทำให้คลิปไม่ยาวนานด้วยครับสวัสดีครับขอบคุณครับ